ปัญหาของหลายคนก็คือขับถ่ายลำบากนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการกดจุดให้ขับถ่ายง่ายขึ้น เอากรณีแรกก่อนคนที่รู้สึกแบบปวดอยากถ่ายแล้วแต่ไปนั่งแล้วมันถ่ายไม่ออกทำยังไงดีคะหมอ นั่งตอนที่เรานั่งชักโครกอยู่ใช่ไหมคะ นวดเส้นกลางนะคะ อันนี้สมมติเป็นร่องก้นของเราใช่ไหมนวดเส้นกลางนะคะ ตรงนี้ไปทั้งเด็กได้เลยนะคะ เด็กที่กำลังเบ่งเนี่ยเราก็ให้นวดเส้นนี้เช่นเดียวกันนะคะ เห็นสีแดงๆไหม แต่มือเราเนี่ยอาจจะนวดข้างๆด้วยนะคะ แล้วเราจะรู้สึกปวดขึ้นมามาก จะมีแรงเบ่งได้ดีขึ้นนะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะ ก็คือการก้มโค้งอย่างหุ่นแบบนี้นะคะ เราอาจจะยืดตัวไปข้างหน้าตั้งฉากกับที่พื้นนะคะ แล้วก็ตัวของเราโค้งแตะพื้นไปนะคะ แล้วก็เอามือกดที่บริเวณกระตรงสะดือใช่ไหมออกมาหน่อย จะเจอกล้ามเนื้อตรงเนี้ย ก็คือตอนที่เราก้มอ่ะเราก็กดตรงนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็ก้มอย่างที่หมอทำหุ่นไปตะกี้นี้เนาะ ก็จะแล้วก็พร้อมกับลมหายใจเข้าออกยาวๆ อย่างที่หมอบอกว่าลำไส้ ใหญ่กับปอดเนี่ยเขาทำงานเชื่อมกัน ถ้าเราหายใจเข้าออกยาวๆเนี่ย พร้อมกับ ท่า ถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์โยคะเขาจะบอกว่าหนึ่งท่ากับหนึ่งลมหายใจนะคะ มันแบบถูกต้องมากๆเลย ก็คือมันจะแบบไล่ แบบมันเชื่อมกันอะเออ มันจะทำให้เรารู้สึกปวด ปวดอึมากขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าใครอยากแน่นท้องอยากผายลมแต่ผายไม่ออกเนี่ย ก็แนะนำท่าเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ